เข้าเรื่องกันนะคะเขาบอกว่าเราจีบก้อยอรัชพรยังไงคะ
ครับพี่ ใช่ครับ
ตกลงจีบเขาอยู่
ใช่พี่ <laughs> ใช่ครับ
ที่เขาในการแบบว่าเดินหน้ารุกจีบเราเนี่ยเขาทำไงบ้าง
คือหนูอะทำงานกับเขาตลอดเวลาอยู่แล้วพี่คือหนูถ่ายหกฉากแล้วหนูดันต้องมาเล่นละครกับเขาอีก
เออ
คือบ้านสาวโสด
เออเออ
เพราะฉะนั้นน่ะหนูเจอเขาบ่อยมาก
เออ
มันกับหนูว่าเขาไม่ได้แบบเอิกเกริกอะหนูก็รู้สึกว่ามันเจอกันบ่อยแล้วมันก็สนิทกันแล้วเขาก็เอาจริงๆเขาก็เล่นมุกโบ๊ะมาโบ๊ะบ้าหนูรู้สึกว่าก็บันเทิงดี
เออเออ เออ เออ
ประมาณนี้
ตรงสเปคกันยังไง
น่ารักพี่ จริงๆตรงสเปคไหมน่ารักครับพี่ไปเจอตอนถ่ายหกฉากครับ แล้วก็ออกมาออก YouTube ไปอย่างเงี้ยครับ น้องก็น่ารักครับ
ตอนนี้ยังคุยกันตลอด
ก็คุยคุยเรื่อยๆเลยพี่
คือมีนัดกินข้าวนัดอะไรอย่างงี้
มีครับพี่ พาไปกินส้มตำครับ
คือเดทออกเดทกินส้มตำ
ใช่ครับไปกินส้มตำครับ ส้มตำไปกินลาบอะไรครับ ผมจะมีร้านที่ผมชอบกินครับ พาน้องไปกินส้มตำครับ
เขาโอเคไหมคะออกเดทเป็นส้มตำ
เขาก็น่าจะชอบนะพี่ เขาบอกแซ่บนะ ส้มตำนะ ไม่ใช่ผม
ร้านส้มหนูเคยไปกินส้มตำกับเขาร้านส้มตำเขาเนี่ย
เออ อืม
ก็อยู่ตรงข้ามคอนโดเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูหนูไม่ใช่สไตล์แบบว่าคนต้องมารับโอเคถ้าไปเจอร้านส้มตำมันก็ไม่ได้จอดหน้าร้านส้มตำพี่
อ๋อ เออเออ
มันก็จอดคอนโดเขาไปอยู่ฝั่งตรงข้าม
อืม อ่า
แบบนั้น
รู้สึกไงกับผมมั่งไม่เคยถาม ไม่รีบเพราะว่าน้องเขาว่างานเยอะอะไรเงี้ยพี่ ก็เลยแบบคิดว่า ผมไม่คิดว่าถ้าผู้หญิงอะ มีแฟนมันจะฮอตแบบน้อยลงอะไรเงี้ยก็คุยคุยไปเรื่อยๆแต่ผมบอกไม่เคยบอกว่า บอกว่าถ้าเกิดมีใครมาจีบก็เต็มที่นะตามสบาย ผมก็จีบของผมไป
ก็ยังไม่ไม่ลดละเลิก
ก็ไม่ลดละเลิก <laughs> ไม่ใช่เหล้าบุหรี่พี่ผู้หญิง
แปลว่าเธอจะเอาไม่เอาเขาก็จะเดินหน้าจีบเงี้ยไปเรื่อย
อ๋อ ขอบคุณค่ะนี่
ๆเออ
<laughs> นางงาม
เออ
ไม่พี่มีคนชอบเราก็ดีหมายถึงว่าพี่พี่เขาก็น่ารักแล้วก็
อ่าอ่า
เอาไงดีอะคือหนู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 ไม่รู้จะพูดยังไงอะก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าวันหนึ่งมันใช่หรือมันเราก็จะเห็นเอง
อ่า อ่า
ให้ก็ค่อยๆค่อยๆ
เออนิกกี้คือสเปคของเราไหมคะอรัชพร
คือถ้าข้างนอกอย่างที่หนูเคยพูดหนูชอบคนเฮฮาอารมณ์ดี
อืม
ซึ่งถามว่าเขาตรงไหมตรง
เออ อืม
เออเขาเป็นคนขยันทำมาหากินอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอะเวลาเราบอกสเปกอะมันจะเป็นข้อแค่แบบหนึ่งสองสามสี่พี่แต่เวลาเราเป็นแฟนกันมันโอ้โห
อืม เออเออเออ เออเยอะนะ
มหาศาลคุยเรารู้เรื่องไหม logic ตรงกันไหมอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่า
เออเออ เออ
อีกก็ดูกันสักยาวๆ
เออ
ยาวๆค่ะ
เป็น
คิดว่าเราใช่ไหมคะ
ไม่รู้ พูดจริงผมไม่รู้
เราได้ถามมาเราตรงสเปคเขาไหม
ไม่รู้ว่าเคยเคยก็สัมภาษณ์บอกชอบคนร่าเริงอะแต่คนร่าเริงมีเยอะนะ ถูกปะล่ะ
อาจจะคนเข้าส่วนใหญ่ร่าเริงกันนะกับเขาว่า
เออร่าเริงทั้งนั้นเลย ผมก็ไม่รู้ไง
เรากลัวไหม
ไม่กลัว ชิวๆผมพูดจริง ถ้าเขาไม่เอาก็จีบไม่ติดก็โสดไปไม่เป็นไร
เรามีอะไรดีคะ
เรามีอะไรดีอ่ะ ผมเวลาผมโกหกผมติดอ่าง ใช่ครับถ้าคนอื่นอะโกหกเนียนนะผู้ชายอะ ผมอ่างนะจับง่ายเนี่ยครับพี่
ชิลค่ะ
ตอนนี้โสด
โสดค่ะแต่มีคนคุย
ยัง อ่ายังไม่เลือกว่าจะคบใคร
จ้ะ ก็ อืม ก็เออเวลาคุยกับใครหนูก็เลือกคุยคนเดียวแต่ถามว่านี่คือแฟนของเราไหม
เออเออ อ่า อ่า
ก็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 ยังค่ะจ้ะยังยัง
ก็ยังนะ อยากจะบอก
สถานะเรียกว่าอะไรตอนนี้
สถานะก็ผมว่าน่าผมจีบเขาอะสถานะ ผมจีบเขา
แล้วเขาโอเคยังคะ
เขาโอเคผมไม่ได้ถามว่าเขาโอเคไหมเขาก็คุยเรื่อยๆ
งงไปหมดละตอนนี้เนี่ยมีคนมีคนคุย
เออ
แต่ก็ยังไม่รีบค่ะยังไม่รีบกับอะไรเลย
อ่า
ประมาณนั้นค่อยๆดูไป
แต่ก้อยไม่รีบจบ
ไม่รีบเลยไม่รีบเลยพี่
อืม อ่ะมองกล้องแล้วให้แฮชแท็กนิดนึงค่ะว่าก้อยไม่รีบ
ก็ไม่รีบค่ะ
ไปสองคนแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกอะ
ก็ชิวๆครับไม่ได้อะไรไม่ได้ว่าแบบว่า อะไรอะ
มีมุมหวานไหมคู่เรา
หวานเหรอ ผมกินส้มตำอะกินอยู่ข้างถนนอะ ผมไม่ได้พาไปร้านหรูๆอะ พาไปกินส้มตำร้านเพิงๆเลย
เอาไปหลายคู่เข้าไปหลายคู่ไปด้วยกันมีจับมงจับมือเรามีไหมเออจับมืออะไรอย่างเงี้ย
ร้านเพิงๆ อาจจะมีแบบเฮ้ยเธอระวังรถอ่ามีนะบ้างไม่แน่ใจ แบบ จูงข้ามถนนอะไรเงี้ยบางทีอะข้ามถนนไง ก็ฟอร์มแบบสุภาพบุรุษไงเฮ้ยน้องระวังรถมาเดี๋ยวพี่จูงมืออะไรเงี้ยไม่แน่
แอบแต่อ่าง
ครับ
ยอมรับเลย
ก็พาจูงข้ามถนนไม่ข้ออ้างผู้ชายไงแต่โดนเดินจูงมือเลยมันก็ไม่ได้ไงแบบเฮ้ยน้องระวังรถนะอะไรเงี้ยอาจจะมีมั่ง
มันต้องลดความเจ้าชู้ลงไหมของเราอะ
เราผมดูเจ้าชู้มากไหมถามจริง
มาก
หรืองานเปล่าพี่งานเปล่า
อันนี้เป็นการแสดง
จริงคิดเรียบร้อยนะ
อันนี้คือการแสดง
เดี๋ยวคนด่าอีกเดี๋ยวคนด่าอีกแล้ว เฮ้ย
ตอนนี้ดูคนเดียวไหมคะก้อย
คุยคนเดียวนะอันนี้ผมไม่ได้ขี้โม้นะ พูดจริง พี่เชื่อผมไหมล่ะเฮ้ยน้ำลายไหลแล้ว พี่เชื่อผมไหมล่ะ
ตอนนี้คือรักเดียวใจเดียว
ก็พูดเดี๋ยวคนด่าอีกรอไปดูมันเรื่อยๆดีกว่าพี่เออ
อยากบอกอะไรก้อยไหมคะ
ครับ ชิวๆครับน้องก้อย เรื่อยๆอะไรครับไม่รีบร้อนครับทำงานไปครับตั้งใจทำงานครับ
ไม่รีบร้อน รักก้อยคนเดียว
<laughs>